ถอนน่ะที่รอดเนี่ยสองตัวเนี่ยนั่นน่ะที่เสน่ะ ถอนเลย
รื้อไม้มาแล้วก็ดาบแล้ววางเรียงกันใหม่
มันบวมมันโดนมันบวมมันพองแล้วระเบิด
ขนาดทำแน่นนะ
เยอะเลยนะ
พังหมด
ปีนี้
แค่คือไปหมดเลยเนาะ
ไปหมดเลย
นั่นแหละต้อง นั่นต้องหัวเองไงหนู
ปีนี้น้ำมัน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่
มาเยอะ
ต้องหัวเองอ่ะ
ไม่ทัน
ไอ้อิฐน่ะอิฐมันพัดออกจากเสน่ะ
เนี่ยไอ้เก่งเลย
มันเด้งน้ำมันแรง
ข้างหลังนี่พังเลยเหรอครับเนี่ย
พัง
ข้างหลังนี่พังเลยห้องข้างหลัง
จ้ะพังมาตีพังหมดแล้วแหละ
น้ำมันตี
น้ำมันตีพังหมด
เข้าไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
แล้วเนี่ยกระเบื้องตรงนี้ก็ ถอนออกเนี่ยไม่รู้จะทำไงดันก็ดันไม่เข้าเนี่ย
อยู่กันกี่คนครับเนี่ยอาจารย์
จ้ะ ก็ลูกสาวก็ลูกหลานอยู่สองห้องเลย แล้วก็ยายอยู่กันสามคนลูกสาวคนหนึ่งแล้วก็หลานเนาะ
อ๋อเนี่ยมันเด้งออกมาเนี่ยเหรอครับ
หลานคนนึงจ้า นั่นน่ะ
ไหนเด้ง ไม่ไม้อะไม้กระดานนะครับมันตรงขึ้นอย่างเงี้ย
มันโดนน้ำมันพอง มันอาจระเบิดเหมือนปลาเก้อะ
บู
แล้วเอาของไว้ข้างบนน่ะสังกะสีก็ทะลุหมด
เอ้ยที่วัดอยู่กันเยอะไหมวันนั้น
นะ
คนก็ไปอยู่กันที่วัดนะครับ
ไม่มีใครอยู่แล้วเพราะวัดก็ท่วมเยอะอะ
โอ
วัดเป็น้ครัวก็อยู่กับหลังถนนน่ะ
เรือ
อยู่หลังถนนเลย
เรือเทศบาล
เพราะว่าลูกเขย
นี่ไฟฟ้าใช้ได้นะใช้ได้
อืม
ไฟฟ้าเขา
นายกพาผมดู ทั่วเลยพาไปคุยโรงเรียน
จ้า
เผื่อจะเข้ามาช่วยอะไรได้
โอ้นั่นจะช่วยหน่อยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นแล้วมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นน่ะ
ยังไม่ได้มาใส่ น้ำประปาที่ไม่ได้
เออ
ผู้หญิงทั้งนั้น
แล้วมีเด็กไหมครับบ้านคุณยาย
มีเด็กอายุ14ผู้ชายกำลังเรียน
ม.2
ม.2
หลังน้ำยังไม่ลงเลยเนาะ
จ้ะ มันแน่นแต่มันที่น้ำมันกระแทก เสานั่นก็ทรุด
เสา เจ็ดศอกเลย
อันนั้นได้เสา7 ศอกเสา5 ศอกอ่ะ ก็ไม่จะทำใหม่ก็ไม่มีเงินทำแล้ว
อืม
จะเอาที่ไหนรายได้ก็ไม่มียายอ่ะ
เนาะ
เนี่ยจะซ่อมแซมให้ได้ช่วยเหลือหน่อยเถอะ ตะปูนั่นสอนเลยน่ะสอน
อืม
แล้วกระดานมันกระดุงขึ้นแล้วก็ ฝาเนี่ยก็พังออกหมดแล้วก็ไอ้ นั่นน่ะอีนั่นน่ะอีไอ้ก้อนอิฐน่ะมันมุบเข้าไป มันพัดออกจากไอ้เสเลย
ว่ามันเป็น
ซุดออกจากเสเลย
เนี่ยขึ้น
ตาย
เตียงมันเกิดก็ไม่อยู่
จะเครียดตายเครียดจะไม่รู้จะทำยังไง
ยังอยู่ได้อีกหลายปีครับ
เครียดไม่เครียดอย่าเครียด
ไม่ไหนมันเหนื่อยนะ
นะ
เหนื่อยยายอะแกจะ75จะ76เลยนะเนี่ย เหนื่อยจังเลยหันใจไม่ไหวแล้วเนี่ยทำไปก็หลังนี่แข็งเลยเนี่ยหลังแอเลย
มีน้ำประปาเหรอครับที่
น้ำประปา
รถตู้ใครมา
น้ำประปา
แล้วเขากำลังปล่อยไฟแล้ว
เพิ่งมาเอาปีกายเนี่ย 3,600 อ่ะ
เอาไปไว้ตรงไหน
อะไรวะไม่เห็นใจเลย
เราก็ต้องเขียน
นอนเงี้ยนอนเงี้ย
แค่นี้ แค่
ไม่กูไปถามหาแล้ว
กระได 3-4 ขั้น
ออโต้เลนเหรอ
ครั้งหนึ่งครั้ง
ออโต้เลนใช่ไหม
โดนแดด
สองอ่ะ
ตัดแสงได้ไหม
ก็จะเปลี่ยนสีอะ
แค่ ตอนนั้นแข้ง
มืดไหม
เอาก็ดีใจแล้วล่ะว่าท่วมแค่นี้ดีใจ
ก็มัน อืม
อีกครั้งสามท่วมหมดโอ้สุดยอดเลย
ก็จะค่อยตา ไม่มืดมากเกินไปไม่สว่างมาก
แม่
ยายอยู่ข้างบนเนี่ย
อยู่ข้างบนจะอยู่ไม่ได้ต้องไปอยู่ถนนกับ
แบบ
ก็เอา
ลูก
ตาแบบ
ไปเรือ
ม่านตาอย่างนี้แหละวุบ
ไปเรือ
มันคงไม่ใช่อย่างเงี้ย
มีเรือว่าจะซื้อยากินไม่ได้กินยาเลยซื้อเรือเหล็กเขาอีกลำหนึ่งงั้นมันไปไม่ได้